Tesla กับ Apple เหมือนกันยังไงอ่าหลายคนสนใจใช่ไหมครับ Tesla เพิ่งมาเปิดตัวที่ประเทศไทยก็ฮือฮากันมากๆ แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าวิธีการสร้างแบรนด์ของเขาเนี่ยเจ๋งคล้ายๆกับ Apple เลยนะ เรามาดูคลิปนี้กันจ้า พูดถึง Tesla ครับก็คือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในโลกตอนนี้เนาะแล้วก็มาเปิดที่เมืองไทยแล้วแป๊บเดียววันเดียวเนี่ยโหยอดจองไป สี่พัน คันทำยอดขาย แปดพัน ล้านบาท แต่ที่สำคัญเนี่ยหลายคนบอกว่าคนที่ซื้อ Tesla เนี่ยไม่ได้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแต่ซื้อ Tesla อ่ามันมีความหมายเยอะนะครับ เหมือนกับคนที่ซื้อ iPhone เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มือถือ เราซื้อ iPhone เราซื้อ Apple การสร้างแบรนด์ Tesla น่าสนใจมาก ข้อแรกคือ Tesla เป็นแบรนด์หนึ่งที่ไม่ได้ทำโฆษณา แต่ว่า Tesla เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ให้ความใส่ใจกับคุณภาพ และความ innovation ของสินค้ามากๆนะครับ ก็เหมือนกับ Apple จริงๆแล้วเนี่ย Apple ในยุคหนึ่งก็แทบจะไม่ได้โฆษณาสินค้านะครับ แต่ว่ามีการทำสินค้าและแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็เจ๋งเอามากๆ ไม่เหมือนกับใคร มีความยกระดับการใช้งานจากปกติขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่ง ข้อที่สอง Tesla เนี่ยมีวิธีการ Product สินค้าหรือวิธีการทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น อย่างง่ายๆครับ การจอง Tesla เนี่ยไม่ได้มีจองที่โชว์รูม ไม่ได้มีการจองที่ตัวแทนจำหน่าย แต่จองผ่านเว็บไซต์ของ Tesla แล้วก็ตัดบัตรเครดิต เออ ซื้อรถยนต์ผ่านเว็บไซต์ตัดบัตรเครดิต มีที่ไหนใช่ไหม แต่ Tesla ทำแบบนี้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ทำมาต่อเนื่อง และสุดท้ายคือ Tesla เป็นแบรนด์หนึ่งที่ใส่ใจกับดีไซน์ของสินค้ามากๆนะครับ หลายคนเห็นรถยนต์ Tesla จะรู้เลยว่าเนี่ยคือรถ Tesla เพราะมันจะมีกลิ่นอายบางอย่างที่มันมีความดูเรียบหรู และก็ดู simple เรียบง่าย ซึ่งก็คล้ายกับสินค้าของ Apple เช่นเดียวกันที่ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมด เหลือแค่สิ่งที่ควรจะมี และใส่ใจกับรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆ เลยทำให้แบรนด์ Tesla เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับแบรนด์ Apple อย่างที่หลายคนรู้สึกกันได้จ้า